Glen Schofild ได้รับรางวัล Lifetime Achievement Award จากงานที่สำคัญในวงการเกมในเอเชียและประเทศไทยคือ gamescom asia x Thailand Game Show รางวัลนี้เป็นการยกย่องผู้สร้างสรรค์ที่มีผลงานที่สร้างความสุขและแรงบันดาลใจให้กับวงการเกมทำให้อุตสาหกรรมเกมก้าวหน้าไปตลอดเวลา และในปีนี้คุณ Glen Schofild ได้รับรางวัลนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต Glen Schofild เป็นผู้กำกับและผู้อำนวยการสร้างเกมที่มีชื่อเสียงมากมาย โดยเฉพาะในแนวแอ็กชันและ Survival Horror ซึ่งเขามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาและสร้างเกมที่มีความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นผู้ร่วมสร้างและผู้อำนวยการผลิตเกม Dead Space ที่เป็นเกมสยองขวัญที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการเกม Dead Space มี passion และความตั้งใจที่จะสร้างเกมสยองขวัญแบบเน้นความสมจริงและเต็มไปด้วยบรรยากาศอันน่าสะพรึงกลัวทำให้เกมนี้เป็นที่รู้จักและนิยมในทั่วโลกด้วยการออกแบบตัวละคร Necromorph ที่ชวนขนหัวลุกและสร้างความสยองได้อย่างดีพร้อมกับการสร้างบรรยากาศมืดมิดและสิ้นหวังบนยาน ยู เอส จี ชิมูระทำให้ Dead Space เป็นเกมสยองขวัญที่มีผลกระทบต่อวงการเกมในทุกอย่าง นอกจาก Dead Space ออกมาแล้ว Glen Schofild ยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Sledgehammer Games ซึ่งเป็นสตูดิโอภายใต้ Activision และมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาแฟรนไชส์เกม Call of Duty ที่เป็นเกมแอ็กชันสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกทั้ง Call of Duty Modern Warfare สาม และ Call of Duty Advanced Warfare ที่เป็นเกมที่ประสบความสำเร็จอย่างมากแสดงให้เห็นถึงความสามารถและความมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์ประสบการณ์ภาพและเสียงที่น่าตื่นตาตื่นใจ แม้ว่า Glen Schofild จะกลับมาที่แนวสยองขวัญอีกครั้งในปัจจุบันโดยก่อตั้ง Striking Distance Studios เพื่อสร้างเกม The Callisto Protocol แต่ความทุ่มเทและคุณภาพของงานที่เขาได้มอบให้กับผู้เล่นทั่วโลกนั้นไม่เคยลดน้อยลงเลย ด้วยผลงานที่โดดเด่นในการสร้างสรรค์เกมระดับ Triple A ที่สร้างแรงกระเพื่อมให้กับวงการเกมโดยเฉพาะในแนวสยองขวัญและแอ็กชันทำให้ Glen Schofild เป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับนักพัฒนาเกมรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ gamescom asia x Thailand Game Show ต้องการมอบรางวัล Lifetime Achievement Award ให้แก่เขาเพื่อเป็นการยกย่องผู้ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงและขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเกมทั่วโลกผ่านความทุ่มเทและความคิดสร้างสรรค์